สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะพูดเรื่องที่ผู้ชายหลายคนไม่กล้าถาม และหมอหลายคนก็ไม่ค่อยอยากพูดถึง คุณเคยได้ยินไหมครับ ว่าการช่วยตัวเองมันทำลายร่างกายทำให้อ่อนแอหมดแรง หรือทำให้ต่อมลูกหมากพังไปเลย ความจริงก็คือผู้ชายส่วนใหญ่ใช้ชีวิตมาพร้อมกับความรู้สึกผิดและความกลัวเรื่องนี้มาตลอด โดยไม่รู้ความจริงที่แท้จริงเลย ผมคือ หมอพิมลดา สุวรรณทำงานด้านระบบทางเดินปัสสาวะ และสุขภาพเพศชายมากกว่าเมื่อยลำปีแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำลายความเชื่อผิดๆนี้ และเปิดเผยความจริงทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับการช่วยตัวเองให้ทุกคนได้รู้กัน ผมสัญญาเลยครับว่า ถ้าคุณดูจนจบ คุณจะได้รู้ว่าการทำแบบนี้สามารถปกป้องต่อมลูกหมากของคุณได้อย่างไร และทำไมวิทยาศาสตร์ถึงยืนยันเรื่องนี้ นี่ไม่ใช่แค่คลิปธรรมดานะครับ นี่คือจุดจบของความรู้สึกผิด และจุดเริ่มต้นของความรู้ที่ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นผมอยากเล่าเรื่องของคนไข้คนหนึ่งให้ฟังก่อนนะครับ ลุงสมชาย อายุเสาเมื่อย5 ปี มาหาผมที่คลินิก เมื่อประมาณบ้าปีที่แล้ว ลุงเดินเข้ามาด้วย หน้าตาเครียดมากนั่งลง แล้วก็เงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดว่า หมอครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษา แต่มันอายมาก ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับลุง พูดมาได้เลย ที่นี่เป็นความลับ ลุงสมชายก็เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ภรรยาเสียไป เมื่อนำปีก่อน ลุงก็อยู่คนเดียว บางทีก็มีความต้องการทางเพศ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ลุงบอกว่าเคยลองช่วยตัวเองบ้าง แต่ทุกครั้งที่ทำก็รู้สึกผิดมาก เพราะตอนเด็กๆพ่อแม่สอนมาว่ามันเป็นเรื่องบาป เป็นเรื่องไม่ดีทำแล้วจะป่วยจะอ่อนแอลุงเลยกลัวมาตลอดหายเมื่อยกว่าปี พี่น้องทุกท่านครับ เรื่องของลุงสมชายไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ผมเจอคนไข้แบบนี้เยอะมากครับ ผู้ชายไทยหลายคนโตมากับความเชื่อที่ว่า การช่วยตัวเองเป็นเรื่องน่าละอาย เป็นเรื่องผิดศีลธรรม หรือเป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพเสีย ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ถูกส่งต่อมาหลายชั่วอายุคน โดยไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเลย มาดูประวัติศาสตร์กันสักนิดนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณการช่วยตัวเองถูกมองว่าเป็นเรื่องต้องห้ามในหลายวัฒนธรรม มันถูกเชื่อมโยงกับความอ่อนแอ การขาดวินัย และในหลายกรณีก็ถูกโยงกับปัญหาสุขภาพต่างๆ แต่การแพทย์สมัยใหม่ได้พิสูจน์จนแล้วครับว่า สิ่งที่เราเชื่อกันมานั้น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ไม่จริง ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การปฏิบัตินั้นเอง แต่อยู่ที่การขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่างหาก ทำไมการช่วยตัวเองถึงอาจเป็นประโยชน์ได้ล่ะครับ คำตอบอยู่ที่ชีววิทยาของร่างกายคุณ และวิธีที่การหลั่งน้ำอสุจิส่งผลต่อต่อมลูกหมาก ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะทิ้งความเชื่อผิดๆไว้ข้างหลัง และโอโบรับวิทยาศาสตร์เข้ามา และตอนนี้ผมจะเปิดเผยสิ่งที่วิทยาศาสตร์เก็บเป็นความลับมานานครับ การศึกษาทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก พบว่าการหลั่งน้ำอสุจิเป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างมีนัยสำคัญใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก ผู้ชายที่หลั่งน้ำอสุจิมากกว่า50,000 ครั้งต่อเดือนมีความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้น้อยกว่ามาก ผมรู้ว่าหลายคนฟังแล้วอาจตกใจนะครับ50,000ครั้งต่อเดือนเนี่ยนะมันเยอะมากเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมอยากให้เข้าใจว่านี่คือตัวเลขจากงานวิจัย ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำให้ได้ถึงขนาดนั้น ประเด็นสำคัญคือการหลั่งน้ำอสุจิเป็นประจำนั้นมีประโยชน์ ไม่ว่าจะจากการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครอง หรือจากการช่วยตัวเองก็ตาม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ ทฤษฎีหลักก็คือการหลั่งน้ำอสุจิทำหน้าที่เหมือนการล้างทำความสะอาดตามธรรมชาติสำหรับต่อมลูกหมาก เมื่อหลั่งน้ำอสุจิสารพิษ เซลล์เก่า และสารก่อมะเร็งที่อาจสะสมอยู่ในท่อต่อมลูกหมาก จะถูกขับออกไป มันเหมือนกับการทำความสะอาดบ้านเพื่อไม่ให้ฝุ่นและแบคทีเรียสะสมครับ การรักษาให้ท่อต่างๆ สะอาดและทำงานได้อย่างถูกต้องเป็นวิธีธรรมชาติในการปกป้องสุขภาพของคุณ ลองนึกภาพท่อประปาในบ้านนะครับ ถ้าเราไม่เปิดน้ำใช้เลยนานๆ น้ำในท่อก็จะเน่าเสียมีตะกอนสะสม แต่ถ้าเราเปิดน้ำใช้เป็นประจำน้ำก็จะไหลเวียนดี ท่อก็สะอาดต่อมลูกหมากก็เหมือนกันครับ มันต้องการการไหลเวียนเป็นประจำเพื่อรักษาสุขภาพที่ดี ดังนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณเคยได้ยินมา การปฏิบัตินี้สามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการป้องกันโรคได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้พูดเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลย หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วถ้ามีคู่ครองแล้วล่ะครับ ยังต้องช่วยตัวเองอีกไหม นี่เป็นคำถามที่ผมได้รับบ่อยมากครับ และมันเป็นคำถามที่ดีมากด้วย ความจริงก็คือ ครับแม้จะมีคู่ครองแล้ว บางครั้งความต้องการทางเพศของสองคนก็ไม่ตรงกันเสมอไป บางคืนภรรยาอาจเหนื่อย บางคืนสามีอาจอยากได้มากกว่าปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากครับ การช่วยตัวเองในกรณีนี้ไม่ได้หมายความว่าคู่ครองไม่ดีพอ หรือคุณไม่รักคู่ครอง มันเป็นแค่การจัดการกับความต้องการทางร่างกายตามธรรมชาติเท่านั้นเอง ผมมีคนไข้อีกคนหนึ่งครับ พี่ปราเสริฐอายุนำมือ3 ปี มาปรึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน พี่เขาบอกว่าภรรยามีปัญหาสุขภาพ ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่พี่เขาก็ยังมีความต้องการอยู่ พี่เขาถามว่าการช่วยตัวเองในสถานการณ์แบบนี้ผิดไหม ผมก็ตอบไปว่าไม่ผิดเลยครับ ตราบใดที่คุณยังรักและเคารพคู่ครอง การดูแลความต้องการทางร่างกายของตัวเองเป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกับคู่ครองครับ ถ้าเปิดใจคุยกันได้ก็จะดีมากหลายคู่ที่ผมให้คำปรึกษาเมื่อเปิดใจคุยกันแล้ว ก็เข้าใจกันมากขึ้น ไม่มีใครต้องรู้สึกผิด ไม่มีใครต้องรู้สึกไม่ดีพอ แล้วถ้าไม่มีคู่ครองล่ะครับ ผู้ชายหลายคนอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเพราะหย่าร้างคู่ครองเสียชีวิตหรือยังไม่ได้แต่งงานสำหรับคนกลุ่มนี้การช่วยตัวเองเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลมากครับ มันดีกว่าการไปหาบริการทางเพศ ที่อาจมีความเสี่ยงเรื่องโรคติดต่อ และมันก็ดีกว่าการกดข่มความต้องการจนเกิดความเครียดสะสม อีกคำถามที่ผมได้รับบ่อยครับ คือการใช้การช่วยตัวเองเป็นตัวช่วยคลายเครียดทำได้ไหม ตอบได้เลยครับว่าทำได้ การหลั่งน้ำอสุจิทำให้ร่างกายปล่อยสารเอนดอร์ฟินและออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข มันช่วยลดความเครียดได้จริง ๆ ครับหลายคนใช้วิธีนี้คลายเครียดก่อนนอน ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วย แต่ครับ และนี่คือจุดสำคัญมาก การใช้เพื่อคลายเครียดกับการใช้เพื่อหนีปัญหานั้นต่างกัน ถ้าคุณรู้สึกเครียดจากการทำงาน แล้วช่วยตัวเองสักครั้งก่อนนอน เพื่อผ่อนคลาย นั่นไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคุณมีปัญหาในชีวิต แล้วหันมาช่วยตัวเอง วันละหลายๆ ครั้งเพื่อหนีจากความรู้สึกแย่ๆนั่น เริ่มเป็นสัญญาณเตือนแล้วครับ แต่นี่หมายความว่าคุณสามารถช่วยตัวเองได้ ไม่จำกัด โดยไม่มีผลเสียเลย ใช่ไหมครับคำตอบคือ ไม่ใช่ครับ มีด้านมืดที่คุณต้องรู้เพื่อรักษาสมดุลและไม่ตกเป็นทาสของความเคยชิน ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความถี่ครับ แต่อยู่ที่การติดอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หรือเมื่อการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีเดียวในการปลดปล่อยความตึงเครียด การติดสามารถนำไปสู่ปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศ การลดลงของความต้องการทางเพศ และการแยกตัวออกจากสังคมการทำมากเกินไป สามารถทำให้สารสื่อประสาทของคุณหมดลง ทำให้สมองของคุณแสวงหาโดปามีนอย่างไม่หยุดหย่อน ผมขอให้สัญญาณเตือนที่ควรระวังนะครับ 1. ถ้าคุณต้องทำทุกวันวันละหลายครั้ง และรู้สึกว่าถ้าไม่ทำจะทนไม่ได้ 2. ถ้าคุณเริ่มหลีกเลี่ยงการพบปะสังคม เพราะอยากอยู่บ้านคนเดียวเพื่อช่วยตัวเอง 3. ถ้าคุณต้องดูสื่อลามกที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความรู้สึกเหมือนเดิม 4. ถ้าคุณรู้สึกผิดหลังทำทุกครั้ง แต่ก็หยุดไม่ได้ 5. ถ้าคุณใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันกับเรื่องนี้ จนกระทบงานและชีวิตประจำวัน ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้ครับ อาจถึงเวลาที่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วไม่ต้องอายนะครับ มันเป็นปัญหาสุขภาพที่รักษาได้ จุดสำคัญคือการควบคุมและความพอดีครับ มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายตราบใดที่มันไม่กลายเป็นสิ่งเดียวที่ให้ความสุขแก่คุณ แล้วความถี่ที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ล่ะครับ นี่เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้มากจากการศึกษาและประสบการณ์การรักษาคนไข้ของผม ผมแนะนำว่าประมาณ5ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นความถี่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายส่วนใหญ่ครับ นี่รวมถึงการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ครองด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่การช่วยตัวเองอย่างเดียวสำหรับผู้ชายอายุนำเมื่อยปีขึ้นไปครับ ร่างกายอาจไม่ได้ต้องการบ่อยเท่าตอนหนุ่มๆ สัปดาห์ละหมด5ครั้งก็อาจเพียงพอ สิ่งสำคัญคือการฟังเสียงร่างกายของตัวเองอย่าฝืน ถ้าไม่มีอารมณ์ และอย่ากดข่ม ถ้ามีความต้องการ ตอนนี้คุณรู้ความจริงแล้ว ผมจะให้แนวทางปฏิบัติ เพื่อให้คุณใช้เรื่องนี้อย่างปลอดภัย และเป็นประโยชน์นะครับ ข้อแรกกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน อย่าทำเพราะความเคยชินใช่มันเป็นวิธีผ่อนคลายความเครียด และเชื่อมต่อกับร่างกายของคุณ มันเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมชาติไม่ต้องรู้สึกผิด ข้อ 2 อย่าใช้เพื่อหนีปัญหา ถ้าคุณสังเกตว่าคุณทำเพื่อหนีจากความวิตกกังวล ความเครียดหรือความเศร้านั้น เป็นสัญญาณว่ามันกำลังกลายเป็นปัญหาหาวิธีอื่นในการจัดการอารมณ์ของคุณ เช่น ออกกำลังกายทำสมาธิ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือหางานอดิเรกทำ ข้อ 3 รักษาสมดุล อย่าทำให้มันกลายเป็นแหล่งความสุขเพียงแหล่งเดียวของคุณ ความใกล้ชิดกับคู่ครองเป็นส่วนสำคัญของชีวิต รักษาสมดุลที่ดีระหว่างความสุขส่วนตัวและความสัมพันธ์ ข้อ 4 ดูแลสุขภาพโดยรวมด้วย การมีสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับ คุณต้องกินอาหารที่ดี โดยเฉพาะผักผลไม้และมะเขือเทศที่มีไลโคปีนออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพต่อมลูกหมากเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ชายอายุน้ำเมื่อยปีขึ้นไปควรตรวจPSAทุกปีครับ ข้อ 5 อย่าเชื่อข้อมูลเท็จบนอินเทอร์เน็ต ผมรู้ว่ามีข้อมูลมากมายบนโลกออนไลน์ที่ขัดแย้งกัน บางคนบอกว่าต้องเก็บพลังงานทางเพศไว้ห้าม ปล่อยออกเด็ดขาด บางคนบอกว่าทำได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาความจริงอยู่ตรงกลางครับ ฟังข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ จากแพทย์และนักวิจัยที่ทำงานจริงสำหรับคุณลุงคุณป้าที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตอยู่แล้วครับ ผมอยากพูดถึงเป็นพิเศษ หลายคนถามว่าถ้ามีต่อมลูกหมากโตชนิดไม่ร้ายแรงแล้ว ยังช่วยตัวเองได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลคุณอยู่ด้วย เพราะแต่ละคนมีสถานการณ์ไม่เหมือนกัน การช่วยตัวเองไม่ได้ทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นนะครับ นี่เป็นความเชื่อผิดๆอีกอย่างหนึ่ง ต่อมลูกหมากโตเป็นเรื่องของฮอร์โมน และอายุไม่เกี่ยวกับการช่วยตัวเอง แต่ถ้าคุณมีอาการปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือปัสสาวะไม่สุดควรไปพบแพทย์ครับ ผมอยากพูดถึงเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจไม่สบายใจนะครับ มีคนบอกว่าวิทยาศาสตร์ถูกควบคุมโดยบริษัทยา ข้อมูลทั้งหลายถูกบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์ ผมเข้าใจความกังวลนี้ครับ และผมก็ไม่ได้บอกให้คุณเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินโดยไม่คิด แต่งานวิจัยที่ผมพูดถึงวันนี้มาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงไม่ใช่บริษัทยา และผลการศึกษานี้ก็ถูกตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ที่ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว นอกจากนี้ ผมเองก็เห็นจากประสบการณ์การรักษาคนไข้มากกว่าเมื่อยล้ำปี ว่าผู้ชายที่มีกิจกรรมทางเพศสม่ำเสมอ มักมีสุขภาพต่อมลูกหมากดีกว่าคนที่กดข่มตัวเองตลอด ที่สำคัญครับ ผมไม่ได้มีอะไรจะขายให้คุณ ผมแค่อยากให้ความรู้ที่ถูกต้องกับพี่น้องคนไทย เพราะผมเห็นผู้ชายหลายคนทุกข์ทรมานจากความรู้สึกผิดที่ไม่จำเป็น และบางคนก็ป่วย เพราะไม่กล้าพูดถึงเรื่องสุขภาพทางเพศ กลับมาที่เรื่องของลุงสมชายนะครับ หลังจากที่ผมอธิบายข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ให้ลุงฟัง ลุงก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาก ลุงบอกว่า หมอครับ ผมแบกความรู้สึกผิดนี้มาให้เมื่อยกว่าปี ถ้ารู้แบบนี้เร็วกว่านี้ ชีวิตคงสบายใจกว่าเยอะ ผมแนะนำให้ลุงดูแลตัวเองตามแนวทางที่บอก คือทำเมื่อมีความต้องการ ไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ก็ไม่ทำจนเกินไป และให้มาตรวจเปซาทุกปี ปัจจุบันลุงสมชายอายุเสาเมยล่ำแล้วสุขภาพต่อมลูกหมากยังดีอยู่ครับ ค่าเปซาปกติตลอด พี่น้องทุกท่านครับ เราได้มาถึงตอนจบของการเปิดเผยความจริงในวันนี้แล้ว และผมอยากให้คุณจำข้อความนี้ไว้ให้ชัดเจนการช่วยตัวเองไม่ได้ดีหรือเลวในตัวมันเอง มันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งวิทยาศาสตร์ ได้พิสูจน์จนแล้วว่าเมื่อทำอย่างพอดี มันสามารถเป็นการปฏิบัติที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งช่วยปกป้องต่อมลูกหมากของคุณได้ ปัญหาที่แท้จริงคือเมื่อมันกลายเป็นการติด ที่ทำให้คุณแยกตัวออกจากคนรอบข้าง คุณมีพลังในการใช้ความรู้นี้เพื่อประโยชน์ของตัวเอง และควบคุมสุขภาพของคุณ อย่าให้ความเชื่อผิดๆมาทำให้คุณทุกข์ทรมานอีกต่อไป สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำวันนี้ครับ 1. ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลย ผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด 2. ถ้าวิดีโอนี้ช่วยทำลายความเชื่อผิดๆให้คุณได้ กรุณากดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อน หรือคนในครอบครัวที่อาจต้องการความรู้นี้ 3. อย่าลืมกดติดตามช่องหมอพิมลาสุวรรณเพื่อรับความรู้ด้านสุขภาพผู้ชายที่ได้ผลจริง สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากให้กำลังใจผู้ชายทุกคนที่กำลังดูอยู่สุขภาพทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพ โดยรวมไม่ต้องอายที่จะพูดถึง ไม่ต้องอายที่จะถาม และไม่ต้องอายที่จะดูแลตัวเอง คุณสมควรมีชีวิตที่มีสุขภาพดีและมีความสุขครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สุขภาพดีเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ